เข้ามา เข้ามา หล่อแล้ว หล่อแล้ว โอ้ เข้ามา เข้ามา หล่อแล้ว หล่อแล้ว เข้ามาพี่น้อง เข้ามา เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ หล่อแล้ว หล่อแล้ว เข้ามาพี่น้องเออ วันนี้มาดูหนังตะลุงต้านโควิด มาดูหนังบุญฤทธิ์ ศิษย์เอียดนุ้ย เข้ามา เข้ามา หล่อแล้ว หล่อแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่เป็นโครงการหนังตะลุงต้านโควิด 19 วันนี้รับไม้ต่อมาจากหนังน้องน้ำมนต์ ไม้ที่ 43 หนังบุญฤทธิ์ ศิษย์เอียดนุ้ยนะครับ เอาละครับ เข้ามา เข้ามา หล่อแล้ว หล่อแล้ว กดไลค์กดแชร์พี่น้องเออ เอา ไม่พูดมาก ไม่พูดมากให้เสียเวลานะ ไม่พูดมากให้เสียเวลา เชิญรับชมรับฟังให้เพราะพี่น้อง เอา ขึ้นเครื่อง โอ้ แล้วว่า โอ้ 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 โรคโควิดพิษร้ายนี่ว่าทำลายชาติ โอ้ โรคโควิดพิษร้ายทำลายชาติ ต่างคนต่างกลัวกันขลาดผวาดผวา หลายคนรอ 5,000 เงินเยียวยา อย่าว่าใครนะ นี่ผมก็นั่งรอเหมือนกัน คืนนี้ดูหนังตะลุงให้มีสุข อย่ามีทุกข์กับพี่น้อง ขอให้มีความสุขสันต์ พูดมากเสียเวลา มานานครัน โอ้ พูดมากเสียเวลามานานครัน องค์ราชานั้นทรงปรึกษา โอ้ นี่หรือว่ากับราชินี กราบถวายบังคมเพคะ ทูลกระหม่อม เชิญนั่งตามสบายสิที่รัก
เพคะ
คนเราเกิดมานี่ต้องการหาความสุข แต่ความสุขความทุกข์คลุกเคล้ากันไป ไม่มีอะไรที่จะแยกกันได้ สักวันหนึ่งนี่เราต้องตายพลัดพรากจากกัน คนเราเกิดมาสร้างความดีกับคุณธรรมมาใช้ในการดำเนินชีวิต เพราะเขารู้ว่าการดำเนินชีวิตไม่มีใครที่จะมาห้ามเขาได้ ธรรมชาติให้เวลาเท่ากันหมดทุกคน แต่บางคนจะเลือกสร้างความดี จะเลือกสร้างความชั่ว คนที่เกิดมาสร้างความชั่ว คนที่ไม่มีความรักจากพ่อแม่ ไม่มีความรักจากเพศตรงข้าม ความภาคภูมิใจไม่มีเลยสำหรับเขา บางครั้งที่เขาสร้างความชั่วสร้างปัญหาให้เกิดขึ้น ธรรมชาติและโรคระบาดก็สร้างปัญหาให้เกิดขึ้น เพราะเขาทดสอบฝีมือมนุษย์ว่าใครจะแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่า ใครแก้ไขปัญหาเธอได้เป็นยอดคน พี่ได้เธอมาเป็นที่รักอยู่กินในพระมหานคร พี่ก็ภาคภูมิใจ เราทั้งสองมีสักขีพยานรักหนึ่งพระองค์ทรงพระนามว่าเจ้าฟ้าชายโชคกวี ขณะนี้เจ้าฟ้าชายโชคกวี ไปราษฎร ไปดูแลพี่น้องประชาชนนะ เขายังไม่กลับสู่พระมหานคร อ๋อ เธอ วันนี้นี่เราจะพูดคุยกับนายทหารที่ว่า นายทหารองครักษ์ของเราเนี่ย เราจะพูดคุยกัน เราจะถามว่าตอนนี้บ้านเมืองเป็นยังไงนะ เราจะถามว่าบ้านเมืองของเราเป็นยังไงแล้วตอนนี้
ถ้าอย่างนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสสิเพคะ
นี่นายทอง ทองเอ้ย ทอง ทอง ไอ้ทอง เราจะถามว่าวันนี้ประชาชนเขาอยู่กันยังไงแล้ว ตั้งแต่โรคโควิดระบาด ทอง โอ้ ทอง บ้าขึ้นลาวไอ้ทอง พันพรือแล้ว แต่ว่ามันบ้าเลยที่เจ็ดก็แล้วลาวเนี่ย เปรตนี่ ทองเอ้ยทอง ไอ้ทอง ทอง ใช่ไหมเล้ง เออ ทำไมมันไม่พูดอะแก้ว ไม่ทราบเหมือนกันนี่ครับ ไอ้ทอง <laughs> ไอ้ทอง ไอ้ทอง ใช่ไหมเล้ง บอกไอ้ทอง ไอ้ทอง
คุณสารวัตร
เกือบ เกือบ แม่เอ้ย แม่ พอเรียกคุณสารวัตรแล้วทันที พอ ก็อีเป็นเหมือนพระเอกหนังเลยพอที เออ อีเป็นเหมือนพระเอกหนังเลย หนังวังนี้พระเอกมาหล่ออากาศแม่เอ้ย คุณสารวัตร ไอ้ทองก็อีเป็นคุณสารวัตรกันเลยนะ แม่เอ้ยแม่ ก็วันอยู่เหมือนคุณสารวัตรจริงไง แต่ว่ามึงอันสารวัตรไอ้เปรตเอ้ย แม่เอ้ยแม่ <laughs> เออ และทองนี่ขี้เก๊กอีตายพี่น้องเอ้ย ไอ้ทองนี่ขี้เก๊ก แม่เอ้ยแม่เอ้ย ชอบแหลงไอ้พูด ชอบพูดแล้วก็ภาษากลางกันแต่ว่าตัวเองกันทองแดงปรัดปรัดปรัด ชอบพูดเลย ทองแดงเหมือนกับนายกเอ็กซ์ปะนั้นเนี่ย ทองแดงปรัดรึดๆ นี่ ชอบอีแหลงกลางกัน วันก่อนแม่เอ้ยแม่ ไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปสั่งก๋วยเตี๋ยว ผมหัวทีหนึ่งแล้วกู ทำไมอะแก้ว พอดีไอ้ทองไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วถึงไอ้เจ้าวันพนักงานเสิร์ฟมันเดินมาถามไอ้ทองว่า
รับอะไรดีคะ
ไอ้ทองแหลงทันที พูดว่ายังไง ก่อนอื่นไปเอาน้ำแข็งเปล่ามาสองจอก แม่เอ้ยแม่ ไอ้ภาษากลางอะไรก่อนอื่น ภาษากลางอะไรเอาน้ำแข็งเปล่า โบเนี่ยทอง มึงว่ากูโบ โบ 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 บอด ตีก็ตัวเองนะไม่โบแล้ว โบอีตาย อันวันก่อนเปล่าเงอไม่ใช่ผมแหลงเท็จ ทำไมนายกทอง วันก่อนไปแลหนังฉาย ยกขึ้นเล่นทีหนึ่งแล้ว ทำไมอะ กูเห็นในจอหนังฉายนู่นรถไฟมา ว้าว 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 อีโจรกูยกขึ้นเล่นเลยแหละ ว้า มึงยกขึ้นเล่น เออ ยกขึ้นเล่น คิดว่ากูเล่นไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว เป็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวแม่เอ้ยแม่ ขึ้นมาอยู่บนถนน รถโกนั่นเก้มา มาหน้าว่ากูไม่โชคก็ไอ้ตาบีบแตรดังปอด ปอด ปอด เหยียดมันกูจักด้วยก็เด็กอีกเต้งอยู่ อัน กูหลบไปลาวเตียน มึงหลบไปลาว โอ้ กูหลบไปลาวเตียน กูหลบไปถึงกูแลคอยแลแกจอนะ กูว่าเลยเดี๋ยวรถไฟออกจากหนังฉายมันมาจากรูไหนวะ อันนี้ก็อย่าโบ มาโบไม่กู จัด นี่นายกทองครับผม นี่ตอนนี้ประชาชนก็อยู่กันยังไงแล้วนายกทอง ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้โรคโควิดไม่มีปัญหา อันนี้โรคโควิดตอนนี้นี่ ทุกคนร่วมมือกันดี รัฐบาลก็ให้รณรงค์ คุณหมอก็ให้รณรงค์ ตอนนี้มีการมีเจลล้างมือ อ๋อ มีเจลล้างมือ มีเจลล้างมือ อ๋อ มีเจลล้างมือตอนนี้ อันนี้เจลล้างมือ ของกูยังอยู่ขวดหนึ่งกันนะแก้ว ของมึง ของกูยังอยู่ขวดหนึ่งเนี่ย ของกูเดี๋ยวเหน็บเอวอยู่นี่ เลย มาตอนมาของกูว่าพ่อจิ๋ว หันเจยมือนายหนังใจโลมานะ ฮะ ว่าเจยมือนายหนังใจโลมา โอ้ กูไม่ใช่ได้ตัดรูปทีนี่ <laughs> เห็นของเพื่อนก็ตัดรูปทั้งเพ ไซหนังบุญฤทธิ์ หนังโฮไม่ตัดรูปมั่งอะ ตัดรูปหรือทันเลยแก้ว กูนั่งงานศพอยู่แล้วว่า น้องน้ำมนต์โทรมาถึงว่าพี่โอว่างไหม ต่อเช้าเล่นหนังตะลุงไลฟ์สด 19 โควิด 19 กูว่ารับปากว่ากูลืมว่ากูไม่ได้ตัดรูปที เอามาแก้ว จับฉีดเอามา นี่ อย่าจะทำ เอามาครับหมอปอ หมอปอเอามาครับ หมอปอฉีดสักนิดกันครับ ฆ่าเชื้อหมอปอ เราไม่เอาแล้วนายกทอง ไซที่ไม่เอาเจลล้างมือครับ พอดีว่าเดี๋ยวจะสีมันจะลอก ว้า เจ้าเมืองได้สีลอกล่ะ แล้วมีอะไรบ้างตอนนี้นายกทอง ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับตอนนี้ ตอนนี้ก็มีไอ้นั่น ไอ้แก้ว ไอ้ที่ว่าก็มา แต่ก็สแกนหัว ไอ้แก้ว ก็เรียกอะไรตัวนั้น ไอ้ตัวยิงหัวอันนึง ไม่ใช่มือปืน แต่ตัวยิงหัว ก็เรียก ไอ้เด้อ ไอ้ตัวก็เรียก ไอ้นั่นไอ้ตัวที่ว่ามายิงหัว นี่กูยังอยู่บอกเหมือนกันนี่ ยังอยู่บอก นี่ เหน็บเอวอยู่เหมือนกับกู นี่ ว่างนี่ กูแต่ตรวจอยู่ ของกูว่าพ่อไอ้มันเดี๋ยวยิงหัวของกู ของกูยิงหัว อันนี้ของกูยิงหัว อันนี้เดี๋ยวใจสักเดียว ใจกูตรวจไข้มึงนะแกนะ เดี๋ยวกูตรวจไข้มึงนะ มึงกันนะ มึงตรวจไข้กูนะ กูตรวจไข้กู โอ้ย เจ้ามันหัวปืน ในนั้นก็มึงมันไม่ใช่จะยิงหัว แล้วนี่ไม่จะยิงหัว ไอ้นั่นมัน 38 โอ้ เอาเก็บไว้นะ โอ้ มายิงในพระราชวังได้ยังไงนายกทอง เอาเก็บไว้ ครับ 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 ขอโทษทีครับ เฮ้ย อย่าผมยิงแกตายดีกว่าวะ จัดนุกอีตาย นุกเลยมันยิงกู และตอนนี้มีอะไรบ้างนายกทอง ตอนนี้ใครไปไหนมาไหนครับ กักตัว 14 วัน กักตัวอยู่บ้านนะ ในกักตัวอยู่บ้าน 14 วัน ใครไปไหนมาไหน ไม่ว่าคนที่ว่ามาหลบมาจากภูเก็ต มาอยู่ที่ทุ่งใหญ่ หรือว่าคนหลบจากภูเก็ตมาอยู่ที่เมืองนคร ต้องกักตัว 14 วันครับ ต้องกักตัว 14 วันนะ ในต้องกักตัว 14 วันครับ อันทีก่อนกันนั้นกูไปแค่สุราษฎร์กูยังถูกกักตัวเลยเจ้าเออ มึงไปแค่สุราษฎร์ยังถูกกักตัวไอ้แก้ว เออ อันนี้ มึงถูกกักตัวพรือทีอัน กูไปนั่งกินข้าวเลย มึงไปนั่งกินข้าว เออ กูไปนั่งกินข้าว ถึงไม่มีตังค์เสียแม่ค้า กูกักตัวแค่ร้านแก 14 วัน <laughs> เฉย ไม่มีตังค์เสียเลย เออ แกล้างถ้วยอยู่กู ไอ้นั่นไม่ใช่กูอยากกักตัว ไอ้นั่นมึงไม่มีตังค์เสียไปเลยเด้อ อันเออ บ้าได้เด้งเนี่ยแกว่าบ้า โอ้ กูทีก่อนเหมือนเนี่ย เรื่องบ้านี่ทีหนึ่งแล้ว เลย ข่อยเล่ง ข่อยเล่ง อยู่หน้าพระราชวัง และมีอะไรบ้างนายกทอง หลังจากนั้นก็มีการให้ยืนห่างกัน 2 เมตร ให้ยืนเว้นระยะห่างกัน 2 เมตร ครับ โอ้ อันทีก่อนกูไอ้เรื่อง 2 เมตรนี่ทีหนึ่งแล้ว ไอ้ไรล่ะ ไอ้ไรล่ะเรื่อง 2 เมตร ไอ้ทีก่อนเลย กูไปเซเว่น มึงไปเซเว่น เออ กูไปเซเว่นกับที่อันกูเห็นป้ายแค่หน้าเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ ก็ว่าเคาน์เตอร์นี่ เออ อันนี้แค่หน้าเคาน์เตอร์อันนี้ ไอ้ตรงกูเห็นป้ายกันก็เขียนว่า ไอ้ไรไม่รู้ 2 เมตร 2 เมตรเนี่ย กูนึกว่าเก้าอี้โคเล่ 2 เมตร กูชักในเป๋าไว้ อย่าแม่มตัง ไอ้ไรอะ ยาบ้า แม่มตำรวจจับ กูว่าป้า ตำรวจจับ เออ เห็นไหมกู ตำรวจนั่นกับกูก็ 2 เมตรกันแหละ 2 เมตรด้วย แม่มเสพเม็ดนะกู โอ้ย เม็ดหูกูแล้วเลย ถามว่าเอายาบ้ามาแต่ไหน <laughs> ผมเม็ดหูกูวะ เม็ดหูมึง เออ หูแดงเปรต อยู่ที่มันทั้งเพเลย ตามใจเรื่องเลยแม่เอ้ย กูเลยเบื่ออีตายแล้ว และมีอะไรบ้างนายกทอง ตอนนี้ก็มีข้อรณรงค์ใส่แมส อะไรนะ แมส แมส ครับ อันนี้รณรงค์ใส่แมส ไอ้ไรทองแมสอัน ฮะ ว่าไอ้ไรทองแมสอัน แมสก็คือหน้ากากอนามัย ไอ้ไรก็ว่า แมสคือหน้ากากอนามัย อ๋อ ผ้าอนามัย <laughs> แล้วเอาไปใส่ตรงไหน ใส่ในของแม่มึงอะเนี่ย โอ้ มึงอย่าเล่นแบบนั้นแหละทอง
ทองพูดถูก
เออ ทองพูด <laughs> ทองพูดถูกอะ อันนี้แม่ อันนี้หมอแม่เออจริง อันเออ อย่ามาเล่นแบบนั้นแหละจ้อง อันนี้ ที่คนกูว่าป้าได้มาแต่กาชาด ได้มาแต่กาชาด แม่กูเลยได้มาแต่กาชาด กูส่งไปรษณีย์มา อ๋อ แม่มึงได้มาแต่กาชาด กูส่งไปรษณีย์มา นี่กูแต่พกอยู่เมื่อนี่ ไม่ มึงไหนนั่งรอแล้วว่าไม่ตัดรูปเลยปื๊ดไอ้ทองนี่ หนังโอ้นี่ไม่ตัดรูปเลยปื๊ด เนี่ยแมส เนี่ยผ้าปิดจมูก อันเนี้ย อันที่คนมึงว่าแม่กูได้มาแต่กาชาด ได้มาสองผืน มึงว่านอนกอด กอด กอด เลย โอ้ ก็ดีใจก็เลยว่าได้แต่กาชาด ก็ดีใจก็นอนกอด กอด กอด กว่าป้ากูลักเสียอัน ลักเสียอัน กูลักเสียอันกว่าป้าเนี่ย กูมึงจะเล่นบายโย เลย มึงว่าเวรกรรมตามสนอง เวลากูลักของเพื่อนเนี่ย เลย เวรกรรมตามสนองมึงกี่เล่ กูเดินเข้าไปในป่ายางวันนั้นกว่าป้า รังผึ้งรังใหญ่มึงว่า ผึ้งมันต่อยกูว่าป้า แกว่าหน้ากูอย่างหมาเหม็ด ต่อยมึงหน้าอย่างหมาเหม็ด ต่อยกูหน้าอย่างหมาเหม็ดกว่าป้า มันตุ๊กตีกันกู ไอ้แกว่ากูบัดสี เลยกูไหวไปซื้อยา เจ็บ อันนู้กูไหวไปซื้อยา ซื้อไรมา เอามาทา มาซื้อยาหม่องมาทาวันนั้นแล้ว กูบัดสีกว่าป้ามันหน้าอย่างหมาเหม็ด กะตีอันกูว่าสวมแมสสิต่อย ไอ้ได้ก็ว่า กูสวมแมสสิต่อย มึงสวมแมสสิต่อย เออ มึงสวมแมสสิต่อย สวมแมสสิต่อย สวมแมสสิต่อย ยิ้ม ยิ้มอะไร อ้าว ไม่รู้ เว้นตำเกี้ยวแง่งๆ อ้าว กูนึกว่ามึงยิ้มเลย สวมแมสสิต่อย ไอ้ร้อยไอ้แก้ว แต่มึงนอกเปเลย สวมแมสแก่ต่อย เปลบหลังเลย กำพูดเลย สวมแมสแก่ต่อย สวมหมวก บ้ากันกว่าบ้า ไอ้ทองมึงสวมแมสแก่ต่อยจริงไหม อ่ะ อย่าเล่นอ่ะ แต่ว่ากูดิ ตามใจสั่งแมสมาตาเลย ไอ้ทอง ไม่พอกู ไม่พอ ไม่พอ เจย หน้ากูเย้ยแหละทอง หน้ามึงเย้ย หน้ากูเย้ย ถึงเดือนกูใส่ไม่ได้เลย กูใส่ไม่ได้ถึง กูตุ้มเลย เจย ไม่รู้แมสบ้าเลย ตามมาโอ อันเท่าเต็ด อันเท่าเต็ด แมสเต็ดนึง แมสเต็ดนี่ ไอ้เด็กก็ว่า แมสเต็ดนึงนี่เอามาให้กูมึงว่า อสม. เอามาให้กูแมสเต็ดเดียวนี่ แมสเต็ด เออ แมสเต็ด ไอ้ยา อะไรนายกทอง แม่เต็ดอะไร
อะไรเหรอคะทอง แม่เต็ดคืออะไรเหรอคะ
คือว่าแม่เต็ดก็คือ จะ พูดมา นายกทองพูดมา อะไรคือแม่เต็ด คือแม่เต็ดก็คือ แม่เต็ดก็คือแม่เต็ด ไอ้ยา แหลงไม่ได้ว่า รอย โอ้ ไลฟ์สดเลยเว้ยเพื่อน ออกไลฟ์สด วันนี้ไลฟ์สดรับต่อจากน้องน้ำมนต์ รับไม้ต่อจากน้องน้ำมนต์ รับไม้ต่อจากน้องน้ำมนต์ หนังตะลุงเชียรใหญ่ อ๋อ หนังตะลุงเชียรใหญ่ อันนี้ศิลปินจากอำเภอเชียรใหญ่ หัวไทร อ๋อ หัวไทร หัวไทร ไม่ใช่เชียรใหญ่ กูก็หลงๆ อยู่กัน อันนี้หนังน้องน้ำมนต์ วันนี้ส่งไม้ต่อครับ พี่หนังบุญฤทธิ์ สักเดียวใจไม่รู้ได้หนังไหรนะแกนะ ไม่รู้ สักเดียวใจลุ้นกันพี่น้อง อย่าแขบออกไลฟ์สดกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กัน ถ้าพี่น้องอยากให้ขึ้นรางวัลงั้นนะก็ส่งมาทางพร้อมเพย์ก็ได้ ว้า ส่งมาทางพร้อมเพย์ สักเดียวใจ นายหนังจัด ก็อยากว่านายหนังจัดตั้งพร้อมเพย์ไว้ให้ เป็นเบอร์ของนายหนัง เป็นเบอร์ของนายกนายหนัง อันนี้สักเดียวใจ ไอ้ยะ ให้กำลังใจ ให้ 5 บาทก็ได้ 10 บาทก็ได้ แล้วแต่ท่านศรัทธา แล้วแต่ท่านศรัทธา ปกติไม่เจ็ด เรื่อยก็ตัวติ้นอยู่ อันนี้ตรงจริง อันนี้ นี่วันนี้โครงการดีๆ นี่จากจังหวัดพัทลุงก็ส่งมา โครงการดีๆ จากจังหวัดพัทลุงอันนี้ นายกทอง ครับ เดี๋ยวนายกทองไปดูพี่น้องประชาชนนะ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะ สถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่ เราฝากนายกทองไว้ด้วยนะ นายกทอง ครับ ถ้าปานนั้นกราบถวายบังคมลาพะยะค่ะ เดินทางปลอดภัยครับผม ถ้าปานนั้นผมเดินทางกันครับหม่อมพ่อ แต่ท่านอย่าลืมเรื่องแม่เต็ด อะไร <laughs> บ้าจริงๆ เลยพวกนี้ มา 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 แกมา เดินแลพี่น้องประชาชนกว่าปะ ยะ นุ่งเคยมาเมื่อตอนน้อย นุ่งมาแล้ว ยะ ลูกสาวมาที่ไหนวะนี่ อยู่นานแล้วอากาศกว่าป้า ตาปุ่มปุ่มยาวไหมเอ้ย แม่ตาดำมันหลวงวะนี่
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เย้ เย้
มันดีใจแม่เอ้ยแม่ เออ จบเลยกูกลับบ้านไปแหลงหวานๆ เนี่ย
สวัสดีนะคะ คุณชื่ออะไรเหรอ คุณชื่ออะไรเหรอคะ
พอดีว่าพี่ชื่อโย ไอ้ยา เห็นไหม บอกชื่อทองโบลตายโหง บอกชื่อทองโบลตายโหง เออ
ชื่ออะไรเหรอคะ
พี่ชื่อมรณะครับ
คนข้างหลังชื่ออะไร
ผมประชุมเพลิงครับ เห็นไหมนะ กูเป่าสักเดียวเจอไอ้ตรงนี้
เอาดีๆ นะคะ คุณชื่ออะไรเหรอ มรณะนั้นตายแล้ว
โอ้ มรณะตายแล้ว
ค่ะ
ไอ้เกี้ยวก็ไม่บอก เย็ดแม่ บัดสียิ่งตายโหงกู บัดสียิ่งตายโหงกู ชื่อมรณะแต่บอกจริง ไซถึงมึงไม่บอก ฮะ ไซถึงมึงไม่บอก บอกจำบายเลย โอกาสอุ่นมึงอะ อันนี้จ้ะ
พี่ชื่ออะไรล่ะคะ เอาจริงๆ นะคะ พี่ชื่ออะไร
ชื่อเทา
ชื่ออะไรนะ
เทา
ชื่อเทา
อะไรชื่อเทา
คนข้างหลังอะคะ
ชื่อแก้ว แม่งก็กูตัวเดียวเฉยมึง มันมาก
คุณอะไรคะ
ชื่อแก้ว นามสกุลมังกรครับ โอ้โห ได้กินเนาะเด็ด ชื่อของมัน เมื่อรักแรกพบช่างหวานซึ้ง ว้า เฮ้ย สันติภาพเลยก็ ตื่นนอนตอนเช้านี่ก็ยังไม่นอน ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน เพราะมึงยังไม่ได้นอนละตั้ง 8 โมงเช้า มึงนั้นเล่นยา มึงเลยไปอบกาว เล่นสมุนไพรและมึงเล่นกัญชา พอมึงดูดมาแล้วก็ดีดขึ้นมา ยังไม่ได้นอน กูดูดมา มึงว่าไม่ดีใช่ ดูดกัญชา มึงว่าไม่ดีใช่ ที่